สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ
วันนี้มาพบกับที่วางเท้าเพื่อสุขภาพ ปรับระดับได้แบบ Ergonomic Design เคยไหมครับกับปัญหาการปวดหลังขณะนั่งทำงาน นั่นเพราะคุณนั่งทำงานผิดท่าไม่ว่าจะเป็นนั่งกับพื้น นั่งหลังงอแบบนี้ หรือเป็นการนั่งไขว่ห้างที่สาวๆชอบทำกัน นั่งไม่เต็มก้นก็ทำให้ปวดหลังได้ การนั่งยองๆแบบนี้ยิ่งทำให้ปวดหลัง กระดูกสันหลังของเราจะโค้งงอผิดรูปไปทีละนิดทีละนิด ส่งผลให้ปวดหลังลามไปถึงปวดต้นคอ ถ้านานเข้านานเข้าจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทได้เลยทีเดียว วันนี้เรามาแก้ปัญหานี้ไปด้วยกัน F ของมาแล้วแกะกล่องมาพบกับกล่องแบบนี้ครับครูสั่งมา2ชิ้นเลย ด้านบนไม่มีอะไร ด้านข้างไม่มีอะไร แกะออกมาจะพบกับพลาสติกขึ้นรูปห่อบับเบิ้ลกันกระแทก คู่มือการใช้งานและการประกอบ ฐานด้านบนเป็นปุ่มนูนๆเอาไว้วางเท้าด้านล่างเป็นแบบนี้ สังเกตดูให้ดีจะพบว่าสี่มุมมีรูให้ไขสกรูน็อต ในถุงจะบรรจุสกรูน็อต2ตัวขนาดใหญ่ ฐานขาตั้งมีให้2ด้าน2ชิ้นแบบเดียวกันให้นำสกรูน็อตมาเทียบกับเบ้าดู จะพบว่าสามารถใส่รูฐานได้พอดี นำสกรูน็อตมาติดกับตัวเพลทและฐานขาตั้งมือสั่นไปหน่อยขออภัยภาพไม่ชัด นี่ครับเมื่อติดเข้าไปแล้วจะได้แบบนี้ จะเห็นว่าปรับได้ถึง 5 ระดับทีเดียว ลองระดับสูงสุดก่อนวางขาดู ตรงกลางสามารถหมุนได้อีก 3 อันเป็นที่นวดฝ่าเท้า ด้านบนเป็นที่นวดนิ้วเท้าอีกด้วย ส่วนฐานขาตั้งมียางรองกันขูดพื้นเป็นรอย ไปดูวิดีโอการปรับระดับแบบช้าๆกัน เริ่มจากระดับสูงสุดคือระดับ 5 4 3 2 และระดับต่ำสุดคือ 1 เมื่อได้ที่ต้องการแล้วหมุนให้แน่น ความยาว 17.4 นิ้ว ความกว้าง 11 นิ้ว ความสูง 3 นิ้ว สามารถใช้ฐานนวดได้ด้วยโดยการเลื่อนฝ่าเท้าไปมา ปรับความสูงได้ 5 ระดับ เท่านี้การนั่งทำงานก็จะไม่ปวดหลังอีกต่อไป ถ้าไม่อยากหลังค่อมแบบคุณยาย ซื้อใช้กันนะครับ ไปดูข้อดีและข้อเสียกันเลย ข้อดีคือ 1. ปรับระดับได้ 2. แยกชิ้นส่วนได้ 3. ราคาไม่แพงถ้าเทียบกับของอีเกีย 600 แน่ ข้อจำกัด 1. รับน้ำหนักได้ปานกลางเท่านั้น 2. ไม่ค่อยแข็งแรง คนอ้วนวางระวังพัง ยิ่งปวดหลังเข้าไปอีก ขอบคุณที่รับชมคุณภาพเอาไป 7.5 เพราะครูใช้แล้วก็ยังปวดอยู่ดีสำหรับราคาเอาไป 8 เต็ม 10 ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ